ตื่นมายามเช้าพี่น้องเอ้ยสบายดี พ้อกันยามเช้ามื้อนี้ก็สิมาส่งให้น้องเทน
แต่เก่ามันมาโหลดคนน่ะ
แต่เก่ากันเจ็บแมวคนตกไหลหัว
นี่
สาดสาด
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบาย
พี่น้องสบายดี
เอาอัน แยมมันลง
เออหาเว้าคนเนาะ
มันลงตั้งแต่ครัวหอด
หาแผ่หาแผ่คนนั้น แผ่มาได้ก็
อยากแพ้มันนี่ก็แพ้แล้วนะบอกว่าวันที่สามวันที่สี่ตอนเช้าก็จบ
อืมตัวว่ามันก็กับ
ซุมเฮาน่ะงานวันที่สิบเก้าแพ้มันแต่ที่สิบเอ็ดมันก็ยังบ่ลืมได้สนะ มันก็ยังมาไปกองพันได้สนะ
อย่าลืมก็ลืมเนาะ
เนาะดำ ไผสิลืมนะ
ไผไผลืมแล้วก็บ่
บอกโดนๆก็ได้
น่าไปในแม่มื้อนี้นะมื้อนี้นะสองค่ำ
บ่บ่แม่นว่าลืมตั้ง
สามค่ำมื้อนี้เนาะเฮ้ยงานมื้อออกมาหนึ่งค่ำนะว่า สองค่ำเมื่อวานสามมื้อนี้ สามมื้อวันที่สามเอ็ด
น้อยก็สิเอาแม่ใหญ่เพื่อนใหญ่
สาม
ฮะ
ล้มแม่ประกับแล้วก็พ่อใหญ่ท้าย
ใหญ่ซื้อ แม่ใหญ่ซ้อน
แม่อีแม่ช้อน
ไปลงตุยได้ค่ะ
แต่ลุงตุ้ยปลาแหล
อืม
อืม
น้องไก่เคียงจัง
อืม
มันผิดบ่ได้เอาพอ
บ้านไทยเห็นดิ
บ้านไทย ใหญ่นะรักรักจก
เออ
อืม
จก
บ้านนะฮะ
เออบ้านนะ
อืม
เดี๋ยวจะเขาเมื่ออยู่
เอาดอกมาแล้ว
เอาก็เมื่อกับกับแม่ให้ขี่รถค่ะเอาแม่ไปลูก
บ้านเนี่ยบ้านน้อยเจ้าเนี่ย
โอ้ยขี่รถ
ยกไฟแน่แม่ใหญ่แซงบอก
รถไฟฟ้าเฮาก็มีอยู่ เฮาขี่เขาเมื่อเฮาก็ป้าก็ไปหาหรอก
แม่ใหญ่แซงผู้บ้านปั้นบอกพี่น้องพ่อเจ้า
กับกูว่าซะ ป้าไปเฮือนเอื่อยบ่
รถนะ
เออ
ขี่คือไปหอดเพื่อนคุณละป้าแถบนะ
น้าขี่ได้ดอกกับเอื่อยนะได้แต่ว่า
ขี่ไปรถนะ
ไปกูว่าต้องห่วงดอกกูนี่
สากไปว่านนี่บ่ สากว่านคือว่า
เอากูไปโลด
อืมไม่ได้จะไปสู่ดอก
ตอกออกตอกออกตอกออก
เฮากินข้าวซะก่อน
ก็ได้เดี๋ยว
กินข้าวซะก่อนเลย
ตกอะงอก
เออจะ
บอก
อืม
กูรู้ว่าเขาเศร้า
โอ้ยเก่าไปแล้ว
บดเถอะอันนี้หัวเขา
เขาจะหนาว
รถไฟฟ้า
เมื่อที่น้องอยู่อยู่กันแงกก็ลงลงอ้าว
ทำคนเมา
อืม ไหนนะอีเนยก็ชอบแต่ทางหลังนี่ขับว่าขี่ไว้ก็ไข่ละบ่สเกียร์หนึ่ง แล้วจะไปงอกเขาทางงามๆฮะ
มันโทษมันลงไปเที่ยวเลยนะ บ่มีมันโท
ตัวได้แม่นะ
เจ้าว่า
นี่เป็นสี่มัน
เป็นโทรมาขึ้นเฮิงบ่ล่ะบ่แขกว่า
เป็นสี่มันแล้วบักแขกมันนอนอยู่เปนี่ยายบักน้อยนี่ไปส่งเพิ่นว่า ยายบักน้อยตัวนี้ไปส่งเพิ่นว่าสู้คือบ่ไปเนาะไปว่าแต่สามคนนี่โทรไปบ่ได้ไปเสียผู้หนึ่งบ่ใช่นะหักคอมันนั่นน่ะว่า
อืม
เออเอาไปสามคนมันผู้เดียวน่ะมันมียาย
ยาสลบก็มีได้
ตลกบอก
เราอยากมีปืน
บ้านนี่
เพิ่นซี่ให้บักบักแขกน่ะจะเอาบักน้อยแขกนี่ไปส่งเพิ่น
น่ะ
มาบักหำนั่น นี่ใช่แหละว่าเจ้าก็ลงไปแล้วนี่บ่บ่เคยย่านบ่เคยพายเงินมาหลายไผสู้จะพายเงินมาว่ะจะไปบอกเขา เออทงกระทงดำๆน่ะ
โอ้แผนแผนมันแหละ
เออแผนเพิ่น
ยาสลบมันมีเรียบร้อยหั่น
เขาว่าข่อยนี่เป็นลาวบีเนี่ยบ่กล้าไปเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากับอันเมีย
นานมันว่าป่าออกแล้ว
น่ามันพูดแล้วมันเบา
เออเพิ่นเว้าเมียพอมีได้พอมีแม่เพิ่นเมียพอมีอะเมียพอมีมาหามาหาเสียม
อืม
เด้เพิ่นว่าอ่ะพอมีบ่เนาะยังเพิ่นดอกอันเมียพอมีนี่ก็เพิ่นน่ะเว้าคนเดียวเพิ่น
คนแปลกหน้าพี่น้องเอ้ย
คนแก่แต่ก็ดี
ก็
แต่บ่เขาเท่าทอน
มือเฒ่ากว่าหันนี้
ละซัมบกู
บ่หนุ่มกับอายุน้อยหนึ่งอีกประมาณห้าสิบนี่แหละ
เขาก็มีทีมของเขาอยู่ประจ้าอยู่เบื้องหลัง
เออ
มันก็สิมีแล้วเฮ้ย
นี่ดังปัจจุบัน
เออ
มันมีอยู่แล้ว
เที่ยงหัวหน้าบักฮำบักฮำต้นเนี่ยบอกอย่ามาเที่ยงข่อยบอกข่อยอยู่บ้านตั้งแต่ปีแล้ววะ
อืม
เออ ข่อยอยู่บ้านตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เดี๋ยวบอกว่าหน้าบักฮำจะหน้าอีน่วมว่ะ
เอ๊ะ
เขาคือจักแถวนี้
มันทางว่า มันทางบ่ได้เปิดหน้าแล้วมันใส่คือปิดปากปิดผาหมวกขึ้นจะดำที่ปิดปากมันน่ะ
อะไรเนี่ย
มันมาเย็นแบบ
เนาะเห็นน่ะเนาะ
อัน อาเตียนหูอู้ว่าคนปักซองจะมาสื่ออย่างเลย ไปคิดไอ้ก็วางใจมันเนาะ
มา
ว่า
ว่างแล้ว
เออ
ที่มาหาสื่อบางบ้านมีเด็กน้อยบอก
อืม
ไป
มันก็มีอยู่แล้ว
ไป พอมันอยากไปรู้ได้ก่อนไม่ใช่ว่าละวะ
บอกมันคือบ่มาแต่เพื่อนมันจะได้ดื้อ
มันมันสิเอาแต่อายุส่ำใดประมาณ
สามสี่ขวบ
เออเออ
ผู้ที่ยัดกระเป๋าได้เด็กไปเห็นมันออกข่าวมีแต่ซบนะ อยู่เมืองจีนนะ
เออ
เอามาหัวใจ
โอ
พวกบี้พวกลูกตา ผู้เฒ่าเขามันบ่เอาไปดอกมันเสื่อมจะตายแม่ง
เขาได้คนหนึ่งอะ
เอากูมันแห่งบ่เอาแล้วตาบ่เห็นหู
แต่ว่ามึงคือบอกกูกับอีไซเด็กเนาะไปว่ะมือไหนเอากูไปพาไปว่ะ เออ
เขาได้คนหนึ่งเขาได้เป็นสิบล้านบาท
เขาก็ว่าไม่ใช่เด็กหน่อยไปมันบอกเอาไปไปส่ง
มันรวยแต่คนหนึ่งเลย
เป็นแม่นซะ
อันยังก็ดี
ว่าแกชิมจักล้าน
พอกันอยู่
ตับไตก็บ่ใส่ผู้เฒ่า
แล้ว
หัวใจก็
ใส่น้อย
มา
อืม
สี่ห้าล้านบาทพู้น
เคลัง
โอ้ตาเด้
บักไข่หลังน่ะอันละ สี่ล้านกว่าพู้นใด
อืม
อันตาก็ตาน้อยมันดีบ่ใส่ตาผู้เฒ่าก็ได้แมันบ่
สิบกว่าล้าน
โอ้ย
แล้วแหละว่าเราดูไก่ไม่มาเลยเนาะ
แพทย์ใหญ่ๆอยู่เด้อก็ไปหาเอาเป็นด็อกเตอร์พุ่นว่าสิเอาขัวออกเป็นน่ะ
นั่นป้าว่าบ่มีลาบีมันมาอันนี้เนาะ
เออมันความเยือนละเด้อนี่น่ะแม่นได้นี่
ปกตินะปกติเนี่ยมันมันมันมาเอาหัวอยากได้หัวใจคือยัง
อืม
ตาเนาะ
อืม
ส่วนมาก
มันก็มันก็เป็นเชิงการเลย
มันก็จะไปบาปีเนาะ
ตักปะโถ อันใดคำของสองคำนี่
ตื่นเช้ามาก็มาส่ง อั่น ญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เขากูหากะสิเด้อเขาน่ะมึงมาไปนะ
โดะ โดะ พ่อแม่เราก็จะไปปล่อยงัวแล้วล่ะ ญาติพี่น้องก็เมื่อเบิดยังเหลือแต่นี่ถ้าแม่ก็สิเข้าบ้านกับนักษา ไปปิดไฟ ไปละ ไปปิดไฟไว้อยู่เรือนบ้านพู้นล่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วบ่
กำลังซอยข้าว
แล้วเรา
หึ
มีถามว่าเราดีหันเอาน้ำมูก
อิหยัง
เราดีหันน้ำมูกบ่
เติมน้ำหม้อหนึ่งอันนั้น พอ เพราะว่าน้อยก็ยังนอนอยู่ หลายคนก็ถามว่าทำไมยังมี มีเต็นท์อยู่ เพราะว่ายังบ่ทันเก็บพี่น้อง เราต้องแล้วสังฆทานพู้นล่ะวันที่สี่เด้อสังฆทานพี่น้อง วันที่สี่ตอนเช้า ทำบุญ สังฆทาน แต่ว่ายังบ่ทันทำ แจกข้าวดอกสังฆทาน ถอดดูกไว้ เวลา ก็สามปีสามเดือนเพิ่นก็จะจะแจกข้าวพี่น้องเอ้ยประมาณนั้นแหละ สามปีสามเดือนพู้นล่ะ น้องเนยสักซัดรถไฟฟ้า ขี่ไปขี่มาแบตหมด กบมรถก็หมุนเลย ฮะ
ตรงนี้ เอ้า
ยู่เขาเนียนๆเปิดปลั๊ก ปลั๊กไฟไฟไฟบ่มีเสียบปลั๊กให้แหน่ให้เทิงเหรอ มันปลั๊กตายติเนย
ดำนี่ใช้ดำนี่
โอ้ย ได้แล้ว
ถ้ามันก็ยาวเติบ
<coughs> ขี่นี่แหละ ยานพาหนะ พอได้ขี่ไปหันไปนี่ด่วน ไปใกล้ๆ อันนี้ก็ สั่งหน่อไม้ไว้พี่น้องหน่อไม้ก็เขาเจ้าให้ไปเอาละสามโล ว่ามื้องานเพิ่นยังอยู่ห้ามื้อ อิหยังโด พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามารับชม ตอนเช้าก็จะมีแต่ นี่แหละเขาน้องเนยน้องลีดนี่แหละ ยามแลงกันแต่ละมื้อก็สิมีคนมานอนนำ อยู่เพราะว่าช่วงนี้ก็แล้วงานหมดแล้วเด้ <coughs> แล้วงานละ ร้านหลังสีเขียวก็แล้วงานแล้ว พี่น้อง